บระบืออำเภอเอ่อจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ก็เป็นรูปที่สลักเพราะว่าเรื่องตำนานเนี่ยถูกเล่าในแต่ภาคอีสานอย่างดีทุกคนมาเริ่มต้นที่ที่จุดนี้นะครับก็ แล้วเดี๋ยวฟังผมเดี๋ยวมาโปรเจกต์เนี่ยก็คือภาพจากไฟปิดก็คือโปสเตอร์ ซึ่ง ในยุคนั้นนะผมใช้กล้องดิจิทัลในการถ่ายนะครับก็แบบเป็นกฎหมายหนึ่งที่เปลี่ยน วงการหนังไทยแล้วนอกจากถ่ายเป็นกล้องดิจิทัลแล้วปริ้นลงบนกระดาษที่เป็นกระดาษหนังไก่ครับนี้ feel แบบหนังไก่โรงเรียนอ่ะตอนเด็กๆครับก็คือการประติมากรรมทางสังคมเช่น พี่นิวก็เปิด พื้นที่ตรงนี้ครับให้ศิลปินแบบ ช่างภาพทั่วประเทศครับส่งรูปมาแล้วพี่นิวจะบูรณาการ ลดระดับลงไหมเพราะว่าเป็นโบสถ์ข้างในสวยมากแล้วก็เป็นโบสถ์ที่คู่บ้านคู่เมือง ที่พยายาม ล้อไปกับความเป็น แดง เอาง่ายๆก็คือเอาก็คือเข้าตรงครับแบบชวนมีการเล่นตรงเออสามแพร่งทางสามแพร่งของหมู่บ้านชาวบ้านเองก็พูดว่าเป็นการละเล่นที่เพื่อเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชนเลย ถนนบูชายันกับถนนเอ่อจอมศิลาเสร็จทั้งสองฝั่งนะครับก็อันนี้ก็มีคำอธิบายงานคร่าวๆให้ให้ได้อ่านกันแล้วก็สแกนเนี่ยก็จะเราเข้าไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน
ขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลังมันเดิมถ้าเกิดไปนั่งกิน
เราอยากได้สี่แสนซับ เราอยากได้โล่ เราขายโล่ ขอโล่หน่อย
ค่ะ หาโล่หน่อยค่ะ
ก็เป็น ลักษณะหนึ่งของชุมชนโบราณ ที่อยู่ตั้งแต่สมัย ก่อนประวัติศาสตร์ครับก็จะอยู่บนเนินที่สูงขึ้นไปเหนือเมืองธรรมดานิดนึงเออเราต้องเดินขึ้นไปครับเพราะว่ารถน่าจะเข้าไปยากนิดนึง ตรงนี้เคยขุดขุดค้นเจอ ที่อะไรบางที่มีนะที่เจอ
So so here they have found the pottery like uh,
อีกชาติพันธุ์หนึ่งที่อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยก็จะมีความหลากหลายในพื้นที่เองนะครับเพราะว่า คนส่วนเนี่ยก็ไปอยู่หลากหลายพื้นที่ครับที่มาก็คือหนึ่งในนั้น
ถ้าเอาเก้ารูปทั้งนี้ทั้งหมดนี้มารวมกันก็จะเป็นรูปนี้ เราจะเจอแบบชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ เอาแนวคิดของการต่ออะไรพวกนี้มาเป็น ของแนวคิดของงานทั้งหมด
ตอนนี้ออกจากบ้านสวยแล้วเรากำลังจะผ่านที่ไหนฮะ
ผ่านบ้านมนุษย์ค่ะ
ไปครับไปแล้วไปแล้ว
บังกาโล
สนุกมากเลยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องหนังสือเลยเพราะเอามาพัดตัวเองตลอดเลยนะ
รู้สึกแบบอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปนะคะ
รู้สึกว่าใจเรามันซิงก์กับที่นี่ รู้สึกว่าชอบเมืองนี้ มันดูมีความที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีความ เหมือนมีทุกอย่างที่ในเมืองมี แต่ก็โอบล้อมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรม
สิ่งที่มองเห็นเลยก็คือว่า บ้านเรายัง มีอุทยานประวัติศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ ติดอันดับโลกเลยเลยด้วยซ้ำเป็น heritage เป็น World Heritage แต่ทำไมเราไม่สามารถดึงจุดนี้มาใช้ในการพัฒนาชุมชน แล้วก็คนโดยรอบแต่นี้ยังมีไหมครับชมรมยกประเทศ แต่ว่ามันมันดูไม่บูมเหมือนในยุคสมัยที่พี่พี่เคยเห็นมาก่อน พอมันไม่มีคนทำอะครับมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ถูกการส่งต่อ แล้วการศึกษาอะไรในจุดเนี้ยมันก็หายไป กลายเป็นว่าเหมือนเรามีปราสาทตั้งไว้งั้นๆ เป็นเหมือนของโชว์ ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์กับคนโดยรอบ
เอาจริงๆนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินคำว่าพิมายดำเลย จนแบบมานั่งอ่านว่า อ๋อพิมายดำเขาเป็นแบบกลุ่มชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็
ของพวกนี้มันอยู่ใกล้เรา แล้วก็อยู่รู้สึกว่าอยู่กลมกลืนไปกับ ไปกับชุมชนของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าก็มีแอบความเสียดายนิดนึงเหมือนกันว่าเฮ้ยพื้นที่ดีๆแบบเนี้ยทำไมประชาชนถึงไม่เอ่อไม่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมอะไรได้มากกว่านี้
มันเป็นจริงๆมันเป็นคำถามที่เราติดกับเรา ทั้งสองวันด้วยเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยแล้วแล้วเมืองหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเนาะใครจะ เป็นคนที่เข้ามามีบทบาทในการทำให้เมืองมันเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นหรือว่า
เราอาจจะ มองต่างต่างวัยขึ้นมานะคะ ด้วยความที่เป็นคนที่แต่งงานมา แล้วความรู้สึกเราอะสิ่งแรกเลยคือเรารู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีปราสาทหิน ซึ่งโดดเด่นมาก แล้วก็ถ้าในความที่เราอยู่จากที่อื่นมา เรารู้สึกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ชุมชนแบบมาก ๆ ในความเป็นอยู่อะเรามองว่ามันโอเค มันดี ไม่เหมือนอย่างที่ที่เราไปที่ท่องเที่ยวที่เราอยู่อะค่ะ เรารู้สึกว่าทำไมคนมันน้อย หรือเขามาแต่เขาไปเลย เราคาดหวังที่เราจะเจอนักท่องเที่ยว เราคาดหวังที่เราจะมียอดขายมากขึ้น หรือทำของที่ระลึกหรืออะไรก็ตาม แต่มันเหมือนกับว่าเราไม่แน่ใจว่าเราพวกเราเข้าไม่ถึงนักท่องเที่ยว หรือนักท่องเที่ยวเข้าไม่ถึงเรา ด้วยความวัยของเราเนาะเราเราไม่ใช่วัยที่จะมาศึกษาว่าตรงไหนคืออะไรยังไง แต่ วัยอย่างเราคือไปแล้วเรารู้สึกดี ไปแล้วเห็นว่าเอ้ยตรงนี้น่าสนใจไม่เคยเห็น เพราะมันคือโบราณสถาน มันไม่ใช่ยุคปัจจุบันดังนั้นมันน่าสนใจอยู่แล้วในตัวของมันต่อให้เรา รู้จัก detail มันไหมไม่มันมันอาจจะไม่สำคัญสำหรับคนวัยเราหรือโตไปกว่าเราแต่ด้วยความที่ถ้ามันขาดบรรยากาศของ การท่องเที่ยวอ่ะ มันทำให้นั่นแหละ เหมือนครอบครัวเรามาคือ เออมาอาพามาดูอ่าโอเคโอเคไปไปตรงไหนอีกอ่าอ่าตรงนี้เหรอ มันมีแค่นั้นเลย ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะ detail ต่อได้ หรือทำให้เขาสนใจไปมากกว่านั้นได้ เพราะว่า บรรยากาศโดยรอบอ่ะมันมันไม่ support เราอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องไปในทิศทางไหน แต่แค่เราเห็นว่ายังมีคนที่พยายาม มองเห็นและทำมันอยู่อ่ะ เราก็ยังรู้สึกชื่นใจที่เรามาอยู่ที่นี่อะค่ะ
เฮ้ยที่ที่เราอยู่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มันคือมันคือที่ที่มีของอะ่ะ แล้วก็แต่ละที่ถ้ามองเป็นความสนุกว่าพิมายโคตรสนุกเลย เวลาผ่านไป มีเด็กหลาย ๆ เจนโตขึ้นมา เดินต่อไปคลื่นลูกใหม่ก้าวมา แต่ความสนุกมันถูกหยุดไว้นะตรงนั้น ความเป็นชีวิตชีวามัน น้อยลง ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าดีใจว่ะ ที่ว่า มันยังมีคนรัน ในความเป็นบ้านเรา คำนี้พี่ชอบนะ support your local artist ซึ่งอยากให้ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจเร็ว รันมันต่อไป อย่างน้อยๆไม่มีใครให้พี่เคยทำเว้ย พี่ชอบทำงาน represent hometown นะเว้ย เดี๋ยวจะออกมาเรื่อยพี่ก็ happy ครับ ขอบคุณครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้เหรอคะ ก็ สนุกค่ะ ไปทัวร์ก็ เหมือนได้เห็นแบบมองใหม่ ๆ ของที่ที่เราแบบผ่านอยู่ประจำแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ ก็ ถือว่าวันนี้ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าตามจุดมุ่งหมายของหนูคือหนูก็อยากสนุกแล้วก็อยากมีประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นในมุมมองของหนูนะคะขอบคุณค่ะ
คิดถึงพิพิธภัณฑ์นั้น เพราะว่าตอนเด็กๆเคยไปครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปอีกเลย ก็รถบัสคันนั้นก็ตอนเด็กๆก็ได้มาเล่นแล้วก็แล้วพอย้ายบ้านไปก็ไม่เจออีกเลย แล้วก็วันนี้ก็ได้เจอแค่นี้นะครับไม่ไม่ไม่รู้จะ
ก็คือเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวก็รู้สึกว่า มันมีแค่งานเทศกาลแล้วก็แบบ ส่วนใหญ่คน หมู่มากก็จะรู้จักว่ามันมีแค่ปราสาทหินพิมาย มันก็แค่นั้นนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกแต่ที่จริง กิจกรรมนี้อะค่ะทำให้เรารู้ว่า เมืองพิมายมันมีอะไรหลายๆอย่างมากกว่าที่เราคิด
มีคนมีของเยอะพี่ไม้แต่ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะผมว่า <laughs> งานนี้ก็แบบเหมือนเธอช่วย เพิ่มแรงนิดนึงแต่อย่างน้อยก็ดีครับ ผมอยากให้มีงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ในส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้ อินกับพวก ตัวแบบว่าปราสาทหรือว่าอะไร แต่ผมรู้สึกว่าอินกับผู้คนหรือว่าสิ่งของอย่างเช่นเรืออีโปงครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ unique รู้สึกว่าแบบเออเพิ่งรู้ว่าเออแบบเนี่ยเหลือไม่กี่ gen แล้วนะ ถ้าแบบว่าไม่มีใครสานต่อเนี่ย มันอาจจะเลือนหายไปได้นะ ก็เลยแบบรู้สึกว่า ยิ่งเรา represent อะไรพวกนี้ออกไปบ่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะแบบว่า คนอาจจะค่อยๆรู้จักช้าๆครับ แต่อย่างน้อยมันจะแบบไม่ได้เลือนลางหายไป ผมเชื่อว่าทุกๆที่มันมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ ก็ถ้าเราลองพยายามหาดีแล้วก็พยายามแสดงจุดเด่นจุดอัตลักษณ์ของมันออกมา ก็คิดว่าจะทำให้แบบว่าผู้คนสนใจแล้วก็ทำให้ชุมชนเป็นอยู่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออ คือมันมันไม่ต่างเลยนะในแง่มุมหนึ่งอะไรเงี้ยเราเราชอบเปรียบเทียบว่าจริงๆอาณาจักรขอมมันคือโรมของ ของเอ่อ Southeast Asia
H R
เอ่อก็คือเขา Southeast Asia mainland อะไรเงี้ยครับก็เปรียบเทียบแล้วก็ยังกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าแบบคอนเทนต์ในในในแง่ของ Southeast Asia มันยังไม่ได้ถูก ดึงมาใช้เยอะกลายเป็น จากที่แบบเป็นดินแดนลับแลก็กลายเป็นวัตถุดิบที่ดีในการทำงานของเรา next step เราเราอยากชวนแบบคนทำงานรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนทำหนังหรือว่าอะไรเงี้ยมามา join group เป็น hub กันที่นี่อะไรครับก็ก็มีแผนว่าเอออยากจะทำเป็น residency อยากจะทำเป็น เนี่ยครับpoonpin ก็อาจจะแสดงงานถี่ขึ้นเพราะว่ามีศิลปินคนนู้นคนนี้คนนั้นมาไม่ว่าจะต่างประเทศในประเทศอะไรเงี้ยก็ก็อยากชวนคนรุ่นใหม่อายุแบบไล่ๆเลี่ยกันมามามาทำงานหรือว่ามาทำให้เมืองมันมีมิติมากเพิ่มขึ้นอะไรครับก็ ก็หวังว่าทิศทิศทางจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
ถามว่าในอนาคตอยากให้พิมายเป็นยังไงในความคิดของหนูนะหนูอยากให้พิมายอ่ะมีความมีแบบเอ่อมีชีวิตชีวามากขึ้นแบบเหมือนแบบมีกิจกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆเพื่อให้แบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามารายได้ดีขึ้นแล้วก็อยากให้ของถูกลงด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นเหมือนที่น้องบอกค่ะขอบคุณค่ะ
การ
ไม่พูดถึง fact เลยเอาแบบอยากได้เนาะ ถ้าว่าอยากได้จริงๆอ่ะคือ โดยส่วนตัว คิดว่า พิมายอ่ะเด็กรุ่นใหม่ๆหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยเด็กมันมีของแล้วมันเก่งในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาหรือ กิจกรรมพิเศษกลุ่มเล็กๆ อยากให้มี space ให้ พลังงานรุ่นใหม่ๆได้มาปล่อยของ ถ้าถามเรา เริ่มแค่นี้ก่อนถ้าได้ happy แล้วขอบคุณครับ
เราเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากจะกลับบ้านเหมือนกัน แล้วก็เรารู้สึกว่าอยากจะให้พื้นที่แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นในในทุกที่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่แค่อำเภอพิมายเอ่ออำเภอเล็กๆอย่างอำเภอนาโพของเราอะอำเภอที่แบบไม่มีอะไรเลย เราก็อยากรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันคนรุ่นใหม่มันถึงยากจังเลยที่จะกลับแบบกลับไปอยู่บ้านทำยังไงดึงคนรุ่นใหม่ที่ออกไปข้างนอกนั่นแหละกลับมาทำให้อีสานมัน มันแบบ มันมันน่าอยู่เนาะเราใช้คำว่าน่าอยู่มากขึ้นเป็นเป็นมิตรกับทุกคนทุกวัยมาก
ซึ่งการปล่อยของของเราในที่เนี้ยไม่ใช่แค่ของคนรุ่นใหม่นะของคนรุ่นเจนเก่าๆอ่ะก็มีพื้นที่ให้เขาปล่อยของเหมือนกัน อย่างเช่นเราอ่ะเดินผ่านเราเห็นบ้านหลังนึงที่เป็นคุณยายที่เขาทำเส้นหมี่พิมายอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นพื้นที่ของเขาที่ทำให้เขาแบบ มาเล่าสิ่งที่เขาทำมาเล่าเรื่องราวที่เขาทำโดยที่เด็กรุ่นใหม่แบบเราแบบไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยคือมันเป็นพื้นที่ที่ให้คอนเนคกันอะซึ่งมัน
ว่านักเรียนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า วัฒนธรรมที่นะครับไปเติบโตลุ่มน้ำทะเลสาบเขมรเนี่ยกับวัฒนธรรมที่อยู่ในแถบเนี่ยเรามีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันนะนะครับ ผมสงสัยบางอย่างนะอย่างอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเราจะ เห็นว่าคนบุรีรัมย์เนี่ยเขาพูดเขมรพูดภาษาขอมได้แต่ว่าเฮ้ยทำไมคนพิมายเราพูดไม่ได้ แต่ว่าเราเอาภาษากลางที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมาพูดเป็นภาษาพิมาย เนี่ยครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันแม้แต่คนโคราชเองก็พูดไม่เหมือนคนพิมายนะครับแต่มันเหมือนแรปเปอร์นะภาษาพิมายมันคนพิมายพูดไวนะครับอย่างมาวันนี้ผมรู้สึกว่าเราได้เห็นในส่วนของ คือเราเอาความรู้สึกมามากกว่าความรู้หมายถึงว่าผมจากที่ผมสัมผัสนะกับพี่ใหม่อะไรเงี้ยเราใช้ความรู้สึกของพี่ไมค์ผ่านรูปภาพผ่านเรื่องราวที่เรา สร้างสรรค์บนกำแพงเราเราก็ ถ่ายทอดมันออกไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าท่านจะเป็นคนพิมายหรือว่าแค่ผ่านมาร่วมงานกันหรือเราผ่านมาเพื่อจะมารับชมหรือดู แต่สิ่งที่เรารับเห็นร่วมกันเลยคือ รูปภาพแล้วก็ความรู้สึกอย่างเงี้ยครับ
แล้วผมเชื่อว่า
ประมาณ
เมื่อเราทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความสนุกได้ เมื่อเราทำให้คนอื่นเห็นว่าชุมชนเราน่าอยู่ เดี๋ยวคนนอกจะเข้ามาอีกครับ
มีแนวคิดเหมือนกันว่าเออถ้าเราหยิบไอสิ่งที่มันเป็น local ต่างๆ ของพิมายมา adapt กับในแต่ละรายวิชาในบริบทโรงเรียนมันน่าจะช่วยให้ผู้เรียนกับชุมชนพัฒนาไปด้วยกันได้
คนพิมายมีของ แต่ก็ต้องออกไปทำงานที่กรุงเทพอยู่ดี เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสิร์ฟเลยก็ถ้าไม่เข้าระบบราชการ หรือไม่มีอะไรเลยก็ต้องเข้าไปอยู่ในกรุงเทพอยู่ดี ถ้ามันมีงานเสิร์ฟมันมีอะไรพุ่งขึ้นมา หรือว่ามีทุนจากไหนก็ตามมาช่วย มันก็จะ มีพื้นที่หรือมี space อารมณ์แบบนี้ ให้คนได้โชว์ของมากกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าเราอาจจะต้องปากกัดตีนถีบทำให้ทำให้มันเกิด movement แบบใหญ่ ๆ แบบแบบทีมไทยบ้าน
ผมไม่เคยมองพิมายว่ามันเป็นเมืองที่พิเศษจนกระทั่งได้ไปต่างประเทศหรือว่าได้ไปเห็นสิ่งที่เจ๋งๆแล้วพอกลับมาก็รู้สึกว่าเอ้ยเมืองพิมายของเราเนี่ยมันมันเจ๋งไม่แพ้กับเมืองไหนเลย เมืองแห่งนี้น่าจะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจในอนาคตครับประมาณ
ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นภาพในหัวมากมันใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่ เรื่องที่เราอยากทำอ่ะมันเกิดขึ้นได้จริงอ่ะมัน มันเกือบสิบปีอ่ะนานมาก ก็ยังไงก็เชื่อเชื่อมั่นในการส่งต่อครับว่า สเปซที่ดีอ่ะมันจะดึงคนที่คิดเห็นเหมือนกันเข้ามาร่วมกัน แล้วก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นเพื่อ support ทุกคนที่มีความคิดเรื่องการพัฒนาเมืองครับ
พี่มาเดินพิมายก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเนาะที่ใหม่ตีความ
ประมาณ
คำว่า ตีโจทย์คำว่า equal space ของพิมายแล้วก็อยากจะลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้จัดงานอีเวนต์แบบนี้หรือว่าจัดทัวร์แบบนี้อยากจะสร้างพิมายเป็นแบบไหนก็ลงแรงแล้วก็ทำไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มาวันนี้เนาะแล้วก็คิดว่าอยากจะกลับมาอีกหลายๆครั้งแล้วก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกคนที่ที่มาจอยกันวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าของสถานที่ร้านประจำอำเภอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทีมงานจากโรงเรียนพิมายวิทยาสำหรับการไลฟ์สดในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาจอยกัน
โอเคฮะ ขอบคุณ